สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำ Detox นะคะของ Asiaslim อ่าตอนนี้ก็คือใช้ทานวันละหนึ่งแคปซูลแคปซูลนะคะก่อนนอนนะคะ ก็คือในหนึ่งกล่องนี้จะมีทั้งหมดสิบแคปซูลด้วยกันนะคะ ก็คือนี้ในราคากล่องละสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ อ่าตัวนี้นะคะสามารถทานคู่กับ Asiaslim สำหรับตัวลดน้ำหนักสูตรหนึ่งได้ควบคู่กันไปได้นะคะ ออกได้ในเซตเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้เหมาะสำหรับใครบ้างก็จะเหมาะสำหรับ สาวๆหรือหนุ่มๆที่ขี้เกียจออกกำลังกาย ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะสำหรับ ชอบแบบว่าชอบกินอาหารมื้อดึก ชอบแบบทานของทอดของมัน ชอบดื่มแอลกอฮอล์นอนดึกเที่ยวหนักอะไรแบบนี้นะคะ แก้ปากเหม็น ดูเป็นคนแบบขี้โรคอะไรแบบนี้ ขับถ่ายมีปัญหา มีพุง หน้าโรยลา เป็นสิวนะคะ ฝ้าแถมแบบหน้าไม่สดใสอะไรแบบนี้ ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะ ก็คือ เพียงทานละหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนนอนแค่นั้นเอง ข้างในนะคะก็จะเป็นลักษณะของ จะเป็นเม็ด แคปซูลสีเขียวนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ นี้ทานได้สิบวันนะคะ สาวๆท่านไหนก็สนใจอันนี้ทานง่ายพกพาสะดวกนะคะ ก็สามารถ สอบถามหรือ ทักกันเข้ามาได้นะคะ หรือดูข้อมูลรายละเอียด สินค้าเพิ่มเติมได้ทางเพจนะคะ หรือทาง เฟซบุ๊กนะคะ เพจก็จะเป็น โคโลมิลแอนด์กาโนล่าครีม by ครูนินะคะ